ถึง100ว่างั้นเถอะซื้อประมาณ10-20บอก
นั่นแหละประมาณนั้น มันก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันถ้าเราจะไปนาแกใช่ไหมล่ะร้านขายส่งนะ
รู้รู้อันนี้นะหน้าโรงเรียนเต่างอยซื้ออยู่
เออ เออเราก็จะไปซื้อโรงเรียนหน้าโรงเรียนเต่างอยนั่นแหละ
เมื่อคืนนี้ก็มี FC โทรมาอยู่ว่า อยากสมทบด้วยแต่ตังค์ไม่เยอะก็
ครับ
3-4 ผืนได้ไม่ได้หมด
อืมอืม
เดี๋ยววันนี้จะโทรหาแกเดี๋ยวแกให้ ดึกแล้วยังโทรมาหาเรา
อืม
ป้าหวังอยากซื้อผ้าห่มที่เขาซื้อกัน
อืม ถ่ายปกถ่ายปก
ได้ไหม ก็เลยได้ เรามี ทุนแค่ไหนก็ซื้อได้แค่นั้น โอเค
แล้วป้าหวังจะไปซื้อที่ไหน
ไม่ป้าหวังจะเอาของป้าหวังให้ที่
อ๋อมีอยู่ไหมเลือกกี่ผืน
ไม่อันเพื่อนบอกว่าที่ตอนนั้น เอาไปภัยหนาวกับป้าแตนนั่นไงเห็นอยู่ก็เลยอยากจะซื้อที่นี่แกก็เลยบอกอย่างนี้
อ๋อ
ได้ไหมได้ค่ะ
อ้าว เขามายังไงเนี่ยคนนี้อ่ะ
เห็นไหมรถสวยมาอีกแล้ว
เมื่อคืนเขาอยู่มุกดาหาร
รอเมื่อคืนโอ้ยเมื่อกี้นี่มาถึงเมื่อกี้นี่
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เหรอ
จอดเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะเมื่อคืนอยู่มุกตอนนี้อยู่บ้านลุงพลแล้วนะฮะ
เจ้าไม่ใช่อันนี้แล้วบอกแวบไปแวบมา
เออเหลือเชื่อจริงๆเลยลุงจิมเนี่ยฮะ
เมื่อคืนนี้อยู่นาจำปาดง
เออ
คนขี้กลัว
เออ
ก็เลยไปจอบเบิ่งก็ไม่เห็น
เออ
ก็ล็อกโอ้โ
อ่า
มาส่งป้าไง
ห ได้ทีแล้วล็อกเลยนะ
เอากุญแจกับไทยบ้านนอก เอา
อย่าพูดเลย
แม่
เป็นเจ้าของคนเดียวเลย
กุญแจอยู่ไทยบ้านนอก กุญแจอยู่
ยุงเอ้ยยุงขนาดเลยเมื่อคืน
ยุงตัวใหญ่เลยเหรอ
กุญแจอยู่กับไทยบ้านนอกสามดอกไหน
ไม่มีอะไร
เอาแม่ไปทำอะไรอ่ะ
ใครบ้านนอกบอกว่า
เอามารอใส่บาตรด้วยกันนะ
ไปอย่าง
FC นะฮะ
ไปอย่าง
ก็จอบเบิ่งคนนี่แหละถ้าบ่มีคนนอนก็สินอน
บรรยากาศเช้านี้นะครับบรรยากาศที่เราคุ้นเคยนะฮะ
อ๋อแล้วตกลงใครนอน
ก็มี
ภาพ
พ่อนอก
บ้านนอกค่อยพ่อฟื้น
สวยงามนะภาพแห่งความสนุกสนานความ
แล้วมาทำไมไม่
เอาก็
มิตรภาพสีสันก็นะอาจจะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลานะหลังจากที่เราย้ายองค์ปู่นะภาพเหล่านี้ก็อาจจะไม่
ห่วงงานทางนี้ไงรู้อยู่ ลูกนี่ไม่รู้อะไร
ให้เห็นนะไม่มีให้เห็นบ่อยๆแล้วหรือนานๆอาจจะได้เห็นที
เอาแล้วลูกจะ ไปบ่
เอาก็ว่าอยู่คนเดียวเราสงสัยตกยุงปอกแปกอยู่ละมั้งว่า
เนาะนะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยนะเราก็ยังไม่แน่ใจเนาะนะครับ
ไม่บ่ละ
ขอบคุณคุณถุงเงินนะคุณโมมูมาแล้วนะแอดมอมแมมมาแล้วนะฮะ
เลิกงานแล้วก็รีบไป ที่ไหนได้ลูกหายโอ้ลูก
แม่แสงอุดรนะฮะสวัสดี น้องเสือนะฮะเข้ามา
ไม่ส่ง
เช้าก็มาก็ใส่บาตรแม่ก็ดีใจที่องค์ปู่จะได้ย้ายไปที่จำปาดงนะ
โอ้ยห่วงมากเลยเพราะว่า
คุณมาลีสวัสดีครับผมขอบคุณครับคุณปณิตาคุณประสิทธิ์นะฮะคุณพักนันคุณวันวันนะฮะขอบคุณนะครับผมคุณนอกหัวกลางคุณวิรุธนะฮะ
แล้วเรา
คุณจันศรีมอร์นิ่งครับผมขอบคุณครับคุณเพชรศรีขอบคุณครับ
ปู่เราก็คิดถึงไงเราก็ไปด้วยไง โอ้
เรามาใส่บาตรนะเดี๋ยวไปเสือไปซื้อของใส่บาตรก่อนนะครับ
ลูกนี่ รู้แล้ว ลูกจะไปอีกหรอไปอีกแล้วเนาะ
ซื้อของใส่บาตรนะวันนี้เป็นสะพานบุญให้กับคุณชวนพิษนะฮะใส่บาตรแต่เช้าเหมือนกันนะฮะ
มันไม่เช้านะ
มา ซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี ใส่บาตร บาทใส่บาท อันนี้จะบาทแล้ว24ใช่ไหม24แล้วก็ ขนมอยู่ไหนนะยายมุงแล้วเหรอขนม
โอ้
ขนมเป็นชิ้นๆนะ
มาอยู่
โอ้เลย
โอ้บ่โอ้ยมาแล้วเมื่อลูกหลาน
ขนมเป็นชิ้นๆแบบไหนอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
แขนเอาเลย
ที่อย่างคือขนมเป็นชิ้นๆ
เออให้ เจริญก้าวหน้าให้มันไปแตะอันนั้นแหละ
อันนี้เขาเรียกเอลเซ่
อืมนั่นแหละ
แล้วเป็นเรียกเป็นขนมเป็นชิ้นๆหนูก็ไม่รู้
12บวก24เป็น
ถ่ายได้ไหมก่อน
38
ถ่ายโน่น รอแต่
12บวก24ประมาณ 38
36
แต่เขากลายเป็นนิโกไปหน่อย
ไม่ไงก็พี่เสือจะได้ไม่ต้องทอนไง เพราะว่ามันเหลือ2 บาท เหลือ4 บาท
เอาแล้วไปกลับมาทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เราลองดู
ไปแล้วกลับมา อ๋อเอาแล้วไปทำไม
36ใช่ไหม
ไปไหน
ใช่พี่เสือก็เอาอีก
เอาอีกห่อไปเลย ก็จะได้เป็น เฮ้ยไม่พอ
42พี่เสือ
36ไม่พอ
ใช่พี่เสือต้องเอาขนม
เอามา
เอาเอลเซ่อีกอันนึง
เดี๋ยวค่อยจะไปจัดเอาของค่อย ตื่นเช้ามาค่อยต้องจัดเอาทุกเช้าเลย
อ่ะ
เพราะว่าค่อยชอบไม่เหมือนเพื่อน
ชอบไม่เหมือนเพื่อน
ชอบไม่เหมือนเพื่อนเขา
ชอบยังไงเนาะชอบไม่เหมือนเพื่อนน่ะ
ชอบใสๆปิ๊งปิ๊ง
ชอบใสๆปิ๊งปิ๊ง
อย่า
อ๋อ จัดไปชอบใสๆปิ๊งปิ๊ง
อ้าว
นี่ก็คือผ้าห่มนะฮะที่ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะครับ